สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ลองทดสอบนะครับแฟนคลับกันร้องเพลงได้ทุกเพลงจริงพูดเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพูดเลยว่าร้องเพลงนี้ได้ดังมากนะครับพูดเลยนะครับนี่ก็เลยเลือกเพลงมาแบบเกรงใจนะครับอยากให้เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงหน้าๆเนี่ยทุกคนจะร้องด้วยกันได้หมดนะครับเพราะว่าแฟนคลับนี่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถามอยู่แล้วนะครับร้องจนสุดคอหอยนะครับ พูดเลยนะครับมีสามคนร้องเหมือนสามหมื่นนะฮะ จริงๆนะฮะ แต่วันนี้พี่อ๋องกับพี่อั๋นบอกแล้วว่าวันนี้เราจะไม่มีการแบ่งแยกเราจะไม่มีการแบ่งสีฟ้ากับสีเขียวนะครับเพราะเราจะผสมรวมกันสีฟ้ากับสีเขียวรวมกันเป็นสี จริงเหรอ มันแลดูไม่มีความเป็นไปได้กับสีชมพูอ่ะ มันควรจะเป็นแบบสีม่วงอะไรอย่างงี้เปล่า ไม่เหรอ เป็นสีส้มฮะ ทฤษฎีแม่สีลิ้นไม่แม่นมากจริงนะครับเพราะว่าตอนเรียนแพทย์เขาไม่ได้สอนผสมสีไว้นะฮะ เดี๋ยวนี้อะไรนะฮะ อ๋อเรียนแพทย์เขาสอนผสมอะไรเหรอครับเขา ก็ต้องผสมอะไรหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน เพราะว่าเป็นการบูรณาการถูกไหมครับที่พูดเมื่อกี้ เรียก ไปไม่ถูกเลยทีเดียว แม่เพิ่งผ่านมาด้วยนะครับเป็นระบบสุดท้ายที่สอบไปเมื่อเมื่อเทอมที่แล้วนะครับระบบสืบพันธุ์ของฤทธิ์นะฮะ จริงๆ ของฤทธิ์ด้วยของพี่ด้วย จริง ฤทธิ์ดูมาหมดแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราต้องศึกษาว่า มีโครงสร้างอะไรบ้าง อ่าแบบเวลาแบบเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเรามันมีอะไรบ้าง เราต้องมารอลุ้นกันว่าว่าลิจะได้เกรดอะไรนะครับในวิชานี้เพราะว่า แต่ลิไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้อ่ะ คือตอนตอนเรียนก็งงๆก็สะกิดถามคนข้างๆว่า มันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็ ใครรบกวนส่งจดหมายมาสอนเลยนะฮะ ปรากฏปรากฏออกมาได้เอนะฮะช็อกเลยนะฮะ อืมอะไรนะฮะ ปรึกษากันเหรอครับ ของกันเนี่ย ของกันถ้ามี A บวกเนี่ยได้ A บวกแล้ว นี่พูดเลย คือคือหลับตาตอบได้อะไม่ต้องเรียนอะ จริงๆพี่พี่อ๋องก็เหมือนกันลิดว่า ลิดว่า ลิดว่าในส่วนของพี่พี่เป็นอาจารย์ได้ จริงๆของพี่ไม่พี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่ใส ที่ดูจากหน้าพี่พี่ใสมากจริงครับ อ๋อครับถ้าพี่พูดดังขนาดนี้พี่พูดใส่ไมค์เลยนะ พี่กระซิบนิดก็ได้ อีกนิดเดียวจะยื่นไมค์ให้พูดแล้ว ขอโทษนะพี่ที่เราเล่นนะฮะอ่าคือมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเขาบอกว่าตอนร้องเพลงเนี่ยถ้าใครยืนเนี่ยให้นั่งนิดนึงนะครับเพราะว่าเกรงว่าข้างหลังจะไม่เห็นนะครับนะฮะ แต่ว่า อะไรนะฮะ ลิยืนก็เหมือนนั่งเลยครับ เวทีมันก็มีอยู่เท่านี้ลิขอเถอะ แม่ เดี๋ยววันนี้เขาให้มาร้องเพลงเขาให้มาพูดนะเนี่ย เริ่มงงแล้วตอนร้องตอนร้องเพลงเนี่ยเสียงเงียบกิ๊บเลยอ่ะ แต่ตอนพูดเนี่ยแบบหัวเราะใหญ่เลยอ่ะแบบไม่รู้เอายังไงอ่ะไปเพลงไป อ่ะพี่ชอตครับรอบหน้าขอทอล์กโชว์นะครับ ร้องร้องเพลงตอนนี้เป็นอาชีพเสริมแล้วนะครับร้องเพลงนะฮะอาชีพเสริมนะฮะอาชีพหลักคือพูดนะครับนะครับพี่ครับนะฮะ ไปไปเพลงไปเพลงอื่นบ้าง ลิศส่งคุณยายครับคุณยายฟังเพลงลิศรู้เรื่องใช่ไหมฮะ ลิศแบบเกรงใจคุณยายมากลิศร้องเพลงไปเมื่อกี้แบบคุณยายนั่งหน้านิ่งแบบคุณยายแบบฟังคุณยายโอเคนะฮะเดี๋ยวนี้มีเพลงแบบรุ่นใกล้เคียงคุณยายมากที่สุดมาให้คุณยายอยู่ แต่เพลงต่อไปนี้ยังไม่ใช่นะครับเพลงเพลงต่อไปนี้เนี่ยเห็นคิวหมดแล้วร้องแทนไหมฮะ พอยื่นไมค์ให้ก็ไม่ร้องอ่ะ พอไม่ยื่น เห็นหมดแล้วอ๋อตกใจเพลงนี้คิดนี่คิดว่าร้องได้นะครับเพราะว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงของคนที่หน้าตาค่อนข้างจะละไม้คล้ายคลึงลิศนิดนึงนะครับไม่ใช่หม่ำนะครับไม่ใช่หม่ำจกมกนะฮะ ไม่ใช่เท่งเถิดเทิงนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเพลงของฝาแฝดของลิศที่เกิดมาแล้วพลัดพรากกันตั้งแต่เด็กๆเป็นเรื่องเศร้า นะฮะแต่ก็อยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยด้วยกันนะครับกับเพลงนี้จะให้รักมันโตในใจครับ